โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Fall Star นะครับผมเป็นเกมแนว Fall Guys นะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันออนไลน์ได้หรือเปล่านะแต่จากที่ดูน่าจะออนไลน์ไม่ได้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะยังไม่กล้าฟันธงถ้าใครแบบมีข้อมูลชัดเจนว่าออนไลน์ได้อะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะ ก็มันเป็นเกมที่เล่นแก้เบื่อได้สุดๆเลย <laughs> เพราะว่าช่วงเนี้ยปกติช่องผมอะเกมหลักจะเป็น Dead by Daylight Mobile ครับผมแต่ว่าช่วงนี้มันอัปเดตเพิ่มบั๊กเยอะเกินนะครับผมนะ เครื่องผมนี่แบบเด้งรัวๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรากด start เกมกันดีกว่าเนาะไป มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ไปตรงไหนดีวะผมไปตรงนี้ดีกว่าเลนสีฟ้าเฮ้ยโดนนะผมไม่โดนอ่ะก็มาดิครับ มาดิมาดิ เสียงเพลงมันแบบสนุกดีโอ้ยโอ้ยผมจะโดนหนีบ ไม่นะอุ้ย มาด่านที่สอง ด่านที่เท่าไหร่เราไม่รู้อุ้ยสีแดงโดนปะวะ วิ่งตรงกลางแล้วกันเย้ย เย้ย ไปยาวละแบบนี้ เอามีคนโดนเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วจ้าโอ้โหผมเข้าที่สี่อ่ะ มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยมีตารางคะแนนด้วยเห็นไหม <laughs> ผมบอกเลยว่าผมเล่นบ่อยแล้วเกมเนี้ย <laughs> เพิ่งมีเวลาได้รีวิวอ่ะเกมเนี้ย สนุกสนุก โหลดมาเล่นกันได้ฟรีนะครับผมเกมนี้ ถ้าออนไลน์ได้จะดีมากหรือว่ามันออนไลน์ได้แล้วผมทำไม่เป็นวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ด่านอะไรเนี่ยประตูชนเหรอ ชนประตูไม่ใช่ประตูชนปะโท เอาประตูไหนวะประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ ผมว่าประตูกลางได้ ไปประตูนี้ก่อนนะโอ้ยโดนเบียดโดนเบียดโอ้โห โอ้โหไอ้นี่กระโดดใหญ่เลยคนข้างหน้าเราอะ อ้าวกระโดดติดประตูไม่พัง เอา ดาวขึ้นเต็มหัวเลยใครไม่รู้น่ะประตูนี้ประตูนี้ มาดิมาดิประตูกลางประตูกลาง ผมเดามั่วนะ เอ้ยก็มาดิครับที่หนึ่งไปดิครับกระโดดดึงดึงดึงไปก่อน ก็ที่หนึ่งไปอะครับน้องๆ ตารางคะแนน เรียบร้อยบินไปหลายคนเลย อุ้ยโอ้ด่านนี้ ยากอะสตรอเบอรี่อะไรอีกวะ สับปะรดอยู่นู่นสตรอเบอรี่กับสับปะรดอยู่แถวนี้ผมอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงกลางเนี่ยสับปะรดอยู่นี่สตรอเบอรี่อยู่นี่ ด่านนี้เราต้องจำนะครับผมจำว่าแบบตารางตรงไหนมันเป็น ผลไม้อะไรเราก็ดูที่หน้าจอเนี่ยตอนเวลาหมด สับปะรดอยู่อันนี้ มันเบียดเรามันเบียดเราเดี๋ยวมันตกเรียบร้อยลงไปเฮ้ยมันเบียดผมไอ้คนเนี้ย องุ่นสตรอเบอรี่องุ่นสตรอเบอรี่สับปะรดอยู่นู่น นี่ไงองุ่น ตรงนี้สตรอเบอรี่แล้วก็สับปะรด องุ่นสตรอเบอรี่สับปะรด องุ่นสตรอเบอรี่นี่ไงอยู่นี่เลย เอ้ยมันเบียดผมอะมันเบียดผม อ้าวเรียบร้อยล่วงไปหลายคนเลยรอบนี้ โอ้มีแตงโมมาว่ะสตรอเบอรี่ นี่ไงอยู่เลนนี้แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยสตรอเบอรี่แตงโมตรงนี้องุ่น สับปะรดอยู่นี่ สับปะรดอยู่นี่ เอ้ยบ้านนี่มันเบียดผม เรียบร้อย มีอีกด่านนึงเหรอเนี่ย นี่ไงเรียงตรงแถวเนี่ย องุ่น นี่อะไรอ่ะ นี่ องุ่นสตรอเบอรี่สับปะรด เอ้ยอะไรอ่ะ ตรงไหนวะ ไม่ <laughs> ตาย ผมไม่ได้ดูโอ้โห หนูก็มีแค่สี่อย่างผมเลยอยู่แถวสี่เรียงแตกเลยครับรออะไรแบบนี้ โอ้โหชนะคนเดียวเลยใครไม่รู้น่ะ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างสำหรับเกม Fall Star นะครับผม เกมนี้เป็นเกมฟรีดาวน์โหลดนะครับผมเนาะ ถ้าออนไลน์ได้นี่จะแบบดีจริงๆนะแต่มันออนไลน์ไม่ได้ไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม